สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศ กินข้าวงานบุญนะครับ หลังจาก ฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จ ชาวบ้าน ก็จะมากินข้าวกินปลา ในประเพณีงานบุญในหมู่บ้านนะครับ งานบุญอัฐะวันนี้ แซ่บบ่แซ่บบ่ กับข้าวเพิ่นมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว้า
แซ่บ
เออ
ถามหาเพื่อนก่อน มาด้วยกัน
บรรยากาศ บุญบ้านเฮานะครับค่อยอยู่ค่อยกินกัน ตอนนี้เป็นวันโฮมใหญ่นะครับสำหรับงานบุญอัฐะ ของคุณป้าปทุมมานะครับ เป็นเจ้าภาพใหญ่ในวันนี้นะครับ มาดูบรรยากาศบ้านเฮา
แม่ต้นลูกกับแป้ถุงมาให้ยายเนี่ย
ต่างจังหวัดก็จะกินกันแบบนี้นะครับ เวลาเสร็จจาก ฟังสวดก็จะ มากินแบบนี้กัน นี่อีกวงหนึ่งนะครับ วงข้างใน ก็พรุ่งนี้ก็จะถวาย อัฐะแล้วนะครับ ก็นี่เป็น
หนทางเดินพัฒนาการผู้ใดอยากได้ให้เราทำเอาท่านผู้ใดอยากทุกข์
แม่ครัวรุ่นเล็กมาช่วยกันทำขนม ตักบาตรพรุ่งนี้นะครับ
ตักบาตรพรุ่งนี้ห่อขนมสอนห่อขนม
โอ้
ขนมนมสาวขนมเทียน
คุณครูเก่านะครับคุณครูสมศรีวันนี้มาเองเลย
มาเองลุยเอง
มาเทรนรุ่นหลาน รุ่นเหลนรุ่นเหลนละไม่ใช่รุ่นหลานละ
ไม่ใช่รุ่นหลาน มาเทรน วิธีห่อ
ขนมไทยนะครับ ขนมเทียน
ขนมเทียน หรือขนมนมสาวต้องอย่าตกรุ่น สอนวิธีห่อ นี่สอนวิธีห่อเขา ทำเทียนได้เหรออ้าว อย่างนี้หนู นี่ นี่ครับตรงนี้ กรีด นี่
ครับโอ้เซียนเลย
มันจะเป็นนมสาว
ครับ
อ้าว
อยู่ทางนั้นอยู่ทางไหน นั่นอยู่ทางนั้นนั่น
มาเองเลย
มาเองเลย นะครับ วันนี้ก็เสร็จพิธีนะครับสำหรับการโฮมใหญ่หลังจากฟังเทศจบหนึ่งกันก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับพรุ่งนี้ก็รอตักบาตรเช้าแล้วก็ถวายอัฐะ ก็จะเสร็จงานนะครับสำหรับงานอัฐะนะครับ ก็มีงานเข้าต่อนะครับ หลังจากข้างบ้านก็มีคุณยายเสียชีวิตไปเมื่อวาน ก็จะได้งานต่อเนื่องนะครับสำหรับประเพณีแบบนี้นะครับ เป็นวิถีชีวิต ของไทยบ้านนะครับที่จะช่วยเหลือกันแบบนี้ เสร็จงานก็จะเป็นผู้ที่ล้างจานนะครับ เก็บงาน แล้วก็เก็บเต็นท์นะครับต่อไป แต่ว่างานยังไม่จบนะครับแล้วอีกตั้ง1วันเต็มๆนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการถวาย อัฐะนะครับ นี่เป็น บรรยากาศงานบุญนะครับของต่างจังหวัด การอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีงานแบบนี้บ่อยๆนะครับ จะเห็นงานแบบนี้บ่อยๆ งานอัฐะงานศพงานบวชงานแต่ง
งานบวชงานแต่ง
ก็จะช่วยกันอย่างนี้นะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ